ครับวันนี้ก็จะมาซ่อมสาย belt นะครับ เนี่ยนะครับมันพันจนย้วยเลยนะครับแล้วก็มันไม่เด้งคืนนะครับมันไม่รัด นะครับเนี่ยย้วยไปเลย ไม่ค่อยมีแรงคืนตัวนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็สายก็พันกันอย่างเงี้ยนะครับแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้นะครับ เนี่ยนะครับมันต้องต้องรื้อนะครับต้องรื้อมาดูแล้วก็ ทำให้มันเด้งกลับคืนมาได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยดึงแล้วมันไม่ค่อยเด้งกลับ เนี่ยมันก็จะย้วยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะทำแก้ไขนะครับเราก็ถอดเบาะออกก่อนนะครับเบาะนี่ถอดง่ายนะครับอันนี้เป็น Vios นะครับถอดน็อตสี่ตัวนะครับเนี่ยนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สี่นะครับถอดง่ายนะครับไม่ยากแล้วก็จะมีสายไฟ safety belt นะครับอันนี้เราก็ปลดออกก่อนนะครับพอเราปลดออกแล้วเราก็ถอดน็อตแล้วก็ยก ยกเก้าอี้ออกด้านหลังหรือด้านหน้าแล้วแต่ใครจะถนัดนะครับก็แล้วแต่อันนี้เดี๋ยววันนี้จะมาซ่อมตัวสาย belt นะเนี่ยนะครับที่มันย้วยนะครับแล้วก็พันกันเนี่ยนะครับ มันไม่มีการเด้งคืนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็จะถอดตรงนี้ออกนะครับ ถ้าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ถอดตรงนี้งัดตรงนี้ก่อนโดยใช้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ตัวงัดอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับตัวกลางนะครับมางัดฝาครอบตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วถึงค่อยมาถอด ฝาครอบอันใหญ่ๆเนี่ยออกนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อจะดูข้างในมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาถอดตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับคลิปมันจะอยู่ทางด้านหัวตรงนี้นะครับฝั่งนี้กับฝั่งด้านนี้นะครับตรงกลางไม่แน่ใจว่ามีไหมเดี๋ยวดูก่อน อ่าตรงกลางก็มีนะครับก็คือเวลางัดเรางัดด้านนี้ก่อนนะครับหัวมุมด้านนี้นะครับ ช้อนเข้าไปอย่างนี้นะครับงัดออกแล้วก็ด้านนี้นะครับงัดออกมันก็จะหลุดนะครับ อันนี้หลุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมงัดด้านนี้ นะครับ กอดไปแล้วก็งัดนะครับเนี่ยหลุดแล้วนะครับ นี่ครับหลุดมาแล้ว ตัวกลาง ตัวริมนะครับหลุดหมดแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลุดละ คราวนี้เราก็จะมาถอดตัวครอบใหญ่นี่ออกนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยถอดนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่รู้ อ่าตัวนี้ อ่า นี้ผมก็ใช้มือดึงเอาเลยนะครับเนี่ย อ๋อมีอันนี้อีกตัวนะครับ นี่นะครับมันมันทับกันอยู่นะครับตัวหลังนะครับ ตัวข้างหลังมีตัวหลังนี้ด้วย นี่นะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องถอดหมดก็ได้นะครับตรงนี้เอาแค่ตรงนี้หลุดออกมาก็พอนะครับแค่พอตัวนี้ไม่กดตัวนี้ก็พอนะครับ อันนี้ผมไม่เคยถอดกันนะครับ ไม่เคยถอดและยังไม่เคยซ่อมตัว safety belt ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ หลุดแล้วนะครับนี่นะครับหลุดแล้ว นะครับ ตรงนี้เราจะซ่อมเฉพาะตรงนี้ว่าทำไมสปริงมันถึงไม่ดึงคืนนะครับเนี่ยสปริงพอเราถอดออกมาแล้วเนี่ยมันมันก็ยังสามารถสปริงก็ยังดึงคืนได้อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับแต่ทำไมมันมันไม่มีแรงดึงขึ้นไปจนสุดมันย้วยละ อันนี้ดูดิแต่ถ้าเราใช้มือช่วยมันก็มันก็พอได้อยู่แต่มันก็ไม่ทุกครั้งนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันบิดเป็นเกลียวนะครับไม่แน่ใจว่าต้องถอดตัวนี้ด้วยไหม เดี๋ยวผมดูก่อน อืมตัวนี้ก็ใช้บิดออกมานะครับก็หลุดแล้วฝาครอบนี่ นะครับ ไอ้นี่ผมเข้าใจว่าอาจจะต้องหมุนตัวนี้แล้วมามาหมุนตัวนี้ใหม่นะครับเข้าใจว่านะครับ เนี่ยนะครับ คงต้องหมุนหมุนน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็มามาบิดเกลียวตรงนี้ใหม่นะครับ เนี่ย มาบิด safety belt ตรงนี้ใหม่ให้มันคืนเป็นเส้นตรงนะครับ เนี่ย เนี่ยมันก็ยังคืนตัวได้ดีอยู่ เนี่ย อืมมันก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ยกระตุกยังไงมันก็ยังล็อกได้อยู่นะครับเนี่ย เนี่ย ก่อนอื่นผมจะปรับตรงนี้ให้เกลียวมันหายไปก่อนนะครับให้มันเป็นเส้นแบนก่อน เนี่ยนะครับไม่รู้มันบิดได้ยังไงนะครับเนี่ย อืม เดี๋ยวผมเอาประแจมาคลายน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวกลับใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับ นี่นะครับ เราก็บิดตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ที่มันเป็นเกลียวเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันบิดได้ยังไงอะนะครับ เนี่ยครับเราก็มาคลายตัวนี้นะครับคลายเป็นเกลียวออก ตอนนี้เบลต์ก็ตรงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อืม โอเคเราใส่เข้าไปก่อนเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับถ้ามันไม่ติดเบาะพนักพิงหลังนะครับถ้าเบลต์มันบิดนะครับแต่ว่าสายสายรัดยังดีอยู่นะครับยังตึงยังมีแรงดึงอยู่นะครับเราอาจจะไม่ต้องถอดเบาะก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าปลดเบาะหลังพิงไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะมาคลายน็อตตัวนี้นะครับโดยเปิดฝาตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยนะครับเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วใช้ประแจเบอร์สิบสี่มาขันออกนะครับแล้วก็มามาปิดนะครับในกรณีที่สาย belt มันบิดเป็นเกลียวนะครับเราก็อาจจะไม่ต้องถึงกับถอดเบาะออกนะครับแต่อันนี้ที่ผมต้องถอดเบาะออกเนี่ยผมทำไม่ถนัดเพราะผมจะมาดูไอ้ตรง ตัวที่ดึง belt เนี่ยนะครับสปริงดึง belt เนี่ยนะครับชุดเนี้ยนะครับดูว่ามันติดอะไรอะนะครับ อืมตอนนี้ไม่บิดแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีแรงดึงอยู่นะครับตอนนี้ สปริงมันคงล้าเดี๋ยวผมดูนี่ก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยมันอาจจะไปติดก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเราดึงออกมาให้หมดนะครับ นี่อะไรเนี่ย เนี่ยอาจจะเข้าไปติด เนี่ย นี่เราก็เอากรรไกรตัดนะครับ เนี่ยมันอาจจะติดกับพวกเนี้ยนะครับ อืม อ่า ได้แล้วนะครับ เนี่ย พอเราตัดเนี่ยเศษพวกเนี้ยเนี่ยนะครับ มันทำให้ติดมันดึงไปไม่หมดเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ขอบที่มันยุ่ยออกมาเนี่ยมันเข้าไปติดนะครับ มันก็เลยทำให้เบลดึงกลับไปไม่หมด นะครับ เราก็ตัดออกเดี๋ยวเราเอาไฟแช็กมาลนนะครับ ตรงตรงเนี้ย เนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมันดึงกลับไปได้แล้ว เนี่ย ดึงมาให้หมดเลย นี่นะครับ เนี่ยตอนเนี้ย รู้สึกว่ามันดึงได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะมันดึงกลับไปหมดได้ละ เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิม เนี่ยนะครับลนไว้ ไม่ให้มันเยินต่อนะครับ เนี่ยที่เราตัดนะครับ เนี่ย อย่างน้อยก็เบลไม่ตีบิดเป็นเกลียวแล้วนะครับ ก็ก็ดีขึ้น ครับเดี๋ยวก็ประกอบใส่กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ